มาเบิ่งอีกหนึ่งงานนะครับที่ขาดบ่ได้นะครับหลังจากเครื่องตัดต้นข้างล่างตัดไปแล้วนะครับจะมีดึงสลิงเข่านะครับ ดึงสลิงเข่าให้แคบแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าบ่ดึงเข่าเครื่องตัดต้นจะตัดตัดบ่ได้นะครับมันจะติด ติดเหล็กที่ที่ห้อยนะครับเหล็กที่ห้อยล้างตัวนี้นะครับ เครื่องจะเกาะนะครับถ้ากว้างนะครับ ที่นี่ เขาก็เลยต้องดึงเขาแคบสินะจะมีคนดึงนะครับตอนนี้ก็ นี่อีกหนึ่งงานที่สำคัญนะครับ นี่นะครับกำลังดึงมาตอนนี้ ให้เฮ็ดผู้เดียวก่อนนะครับเห็นไหมครับร่องกว้างๆสินะครับเห็นมันกว้าง อ่าตอนนี้ก็ยังมีคนหนึ่งนะครับที่ เราก็ให้เราดึงดึงขามูนะครับหลังจาก งานต่อไปแล้วเราก็ต้องมาให้คนขึ้น ดึงซอยเรานะครับ ก็เบิ่งนะครับการดึงเดี๋ยว เดี๋ยวสิ โดยใส่รถรถสูงนะครับรถขึ้นดึงคุณนะครับสูงติดสลิงนะครับแล้วเราก็จะดึงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ดึงให้ได้หลายที่สุดนะครับ ต้องดึงทุกร่องนะครับก่อนที่เขาจะปูผ้าเพราะถ้าปูผ้าแล้วรถจะเข้าบ่ได้นะครับเพราะจะเฮ็ดให้ผ้าขาดนะครับ แล้วก็ต้อง ดึงก้อนที่เขาจะปูผ้ามานะครับ นี่ก็หนึ่งงานสำคัญทุกชิ้นทุกพีชทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างสำคัญหมดนะครับ นี่คืองานรื้อฟาร์มนะครับทุกคนสำคัญหมด ทุกคนทุกงานสำคัญหมดนะครับ เพราะว่าถ้า จะให้งานไปด้วยดีเป็นไปด้วยดีแล้วก็ง่ายกับทุกๆงานนะครับจะต้องเฮ็ดงานไปพร้อมกันสัมพันธ์กันนะครับ ต้องจ่ายคนให้สัมพันธ์กันทั้งหมด เพื่อให้งาน ทุกงาน smooth ที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ก็อีกจ็อบหนึ่งนะครับดึงสลิงนะครับ เขา เป็นงานหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ามาเบิ่งการปูผ้านะครับอีกงานหนึ่ง เนาะ มาเบิ่ง ตอนนี้นายแบบนางแบบเฮากำลังจะออกสตาร์ทแล้วนะครับ โดยใส่ขาตั้งนะครับมันจะมีขาตั้งนะครับ หมุนนะครับ มาเบิ่งอีกทีมหนึ่งเนาะ อันนี้ผู้บ่าวน้อยนะครับฝรั่ง ในซอย มีขาอยู่สองขานะครับ นี่ให้เบิ่งภาพโดยรวมนะครับ อันนี้จะปูไปทั้งพุ่นนะครับส่วนที่ปูแล้วนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ปูแล้วนะครับ ปูแล้วเขาก็จะใส่เครื่องตัดต้นซึ่งเป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นเครื่องตัดต้นข้างบนนะครับ เดี๋ยว เอ่อเริ่มตัดต้นเพิงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า เขาตัดจังไดนะครับเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งนะครับ หลังจากค้นปูผาปูผาไปแล้วนะครับเบิ่ง ปูผาไปพุ่นแล้วนะครับออกนานะครับจะมีเครื่องตัดต้นตัดตามหลังนะครับ นี่คือเครื่องตัดต้นข้างบนนะครับ ไอ้ box cutter ที่ตัดข้างล่างนั่นต่างหากนะครับ ที่ตัดข้างล่างนี่อีกอย่างหนึ่งอันนี้เครื่องตัดต้นข้างล่างนะครับมาเบิ่งเครื่องตัดต้นข้างบนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ่ง อ่ะ นี่คือเครื่องตัดต้นข้างบนนะครับ นี่เต็มๆนะครับ เดี๋ยวไปให้เบิ่งเต็มๆนะตอนเครื่องแลนนะครับ นี่ครับระยะห่างออกมานะครับ ก็จะเห็นงานสองคนนะครับ คือเวลาหนึ่งก็จะใส่ ปั๊มแจ็คนะครับหรือว่าเครื่อง โยกนะครับเพื่อดึงนะครับ เพื่อดึงย้ายร่องนะครับเพราะว่าบ่สามารถอยู่ย้ายร่องได้เพราะมันระยะมันแคบนะครับ นะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายเบิ่งว่าเป็นอย่างไรนะครับ เนี่ยใช้เวลาบ่เท่าไหร่นะครับร่องหนึ่งใช้เวลาแค่ บ่ถึงประมาณห้านาทีนะครับเบิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ แล่นไปจะพักหนึ่งก็จะมีสเปรย์ฉีดใบนะครับ ฉีดใบมีดนะครับเพราะว่าบางเทื่อใบมีดอะบ่คมนะครับไอ้ เสือกหรือว่าต้นพริกจับโอบนะครับ คล้ายๆกับข้าวขี้เมียงเนี่ยแหละครับแต่มันโอบเลยเฮ็ดให้ใบมีดบ่คมนะครับ ก็จะมีการฉีดสเปรย์เพื่อ ให้ไอ้ตัวที่ว่ามันเคลือบใบ พวกสีเขียวสีหยังเมื่อปาดไปดูๆเมื่อจะ รวมกลุ่มกันนะครับแล้วมันก็เลยจะเฮ็ดให้ บ่คมก็เลย ต้องฉีดนะครับ ไปจะพักหนึ่งก็ฉีดเทื่อนึงนะครับเบิ่งว่ามันตัดเสียบบ่ขาดก็ขึ้นไปเช็คแล้วก็ฉีดนะครับบางเทื่อก็ เสือกอุดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพอล้มลงไปแล้วเป็นจังซี่ครับ แล้วเขาก็จะใส่เครื่องจักรอีกตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับมาปั่นต้นนะครับมาปั่นดึงผ่าดึงผ่าปั่นเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ นะครับก็ใส่เครื่อง Honda ธรรมดานะครับบ่บ่กี่แรงนะครับแต่ว่าโครงสร้างก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ นี่นะครับเบิ่ง ต้นมันจะลงมาตรงกลางนี่เลยนะครับนอนลงไปในผ่านะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องข้างหลัง นี่ครับบ่ได้เครื่องใหญ่อย่างเลยครับ เป็นเครื่อง Honda นะครับอันนี้พวกไฟพวกอย่างนี้เขาก็มาซื้อติดเสริมเอานะครับ มานี่นะครับ ก็มีไอ้เครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็ใส่ล้อโค้งเป็นโค้งเหล็กซื่อนะครับ ทีนี้มาครับมีใบมีดอยู่ด้านบนนะครับเพื่อตัดเสียกทั้งเทิงนะครับ ทุกอย่างของต่างประเทศใส่เครื่องทุนแรงเกือบทั้งหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเครื่องแล่นอีกเทียหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง เนี่ยเบิ่งใกล้กันนะครับข้างหนึ่งต้นลมแล้วนะครับ อีกข้างหนึ่ง ยังบ่ตดบ่ทันได้ลมนะครับเบิ่งข้างบ่ทันได้ลม ข้างนี้ลมไปแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันผมนะครับ นี่ครับตั้งตัดได้ตั้งหลายนะครับเขาก็เลยเติมนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องหน่อยนะครับ นี่นะครับเครื่องปั่นต้น เบิ่งกำลังตอนนี้ง่ายแล้วกำลังดึงนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง มาครับมีใบมีดข้างบนตัดนะครับ เห็นไหมครับลงผ่าปุ๊บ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 เลยนะครับ เดี๋ยวสิท้ายข้างหน้าให้เบิ่งนะครับการย้ายร่องนะครับเบิ่งการย้ายร่องใส่ใส่ปั๊มแจ็คนะครับย้ายเราดึงครับเห็นไหมครับ นะครับมาเบิ่งมาเบิ่งข้างหน้านะครับ เดี๋ยว สิพาเบิ่งข้างหน้าที่เขาเข่านะครับเขาจะดึงเข่าสินะครับ เบิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ทางเทิงก็เครื่องก็จะตัดนะครับ ตัดทางเทิงนะครับเนี่ยคนอยู่ด้านหลังเนี่ย ประมาณนี้นะครับเรามันก็จะล่ม ก็จะล่มนะครับอีกคนหนึ่งเหตุงานแค่สองคนนะครับเครื่องตัดต้น มันก็จะลงไปบุบๆจังซี่เลยครับ ห้านาทีนะครับลองหนึ่ง ถ้าเกิดบ่มีปัญหาก็ บ่ถึงห้านาทีนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรา ใช้เวลาต่อรองสองชั่วโมงนะครับคนหนึ่งถึงจะสามารถล่มได้แต่ว่าตอนนี้มีเครื่องจักรนะครับ เราใช้เวลาแค่ห้านาทีครับต่อร่อง เมื่อก่อนนี่รื้อฟาร์มเป็นเดือนนะครับจึงเสร็จแต่ว่าตอนนี้ รื้อฟาร์มใช้เวลาแค่ สามอาทิตย์นะครับเมื่อก่อนเดือนกว่าถึงสองเดือนก็มีครับแล้วแต่ปี แต่ว่าเดี๋ยวนี้แค่ สามอาทิตย์นี่ก็ เหลือๆครับเวลา นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งงานใหม่ เป็นงานที่ เป็นงานที่เครื่องจักรตัดบ่ได้นะครับซึ่งมันอยู่ใต้โค้งประตูนะครับ ใต้โค้งประตูจะต้องใส่ค้นฟาดนะครับ ก็ซอยกันนะครับ แต่ส่วนหน่อยเมื่อก่อนเขาฟาดเหมือนกินห้าวเลยนะครับเหมือนโรงเรือนที่เขาต้องใส่ค้นทั้งหมดนะฟาดนะครับ ซึ่งใส่ค้นจำนวนมากนะครับแต่นี่มีเพียงแค่ สองร่องใต้ประตูเห็นไหมครับเห็นค้านประตูไหมครับเครื่องจักรเข้าบ่ได้เห็นไหมครับ เครื่องจักรเข้าบ่ได้ เนี่ยครับโค้งประตูเห็นไหมครับ เครื่องจักรเข้าบ่ได้นะครับมีอยู่สองร่องนี่นะครับแล้วก็ เขาต้องใส่ค้นซอยกันฟาดนะครับ นี่นะครับเบิ่ง ตอนนี้น้องๆกำลังฟาดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ฟาดก็ต้องฟาดให้ลงนะครับ ฟาดก็ต้องฟาดให้ลงนะครับเพราะว่าเครื่องปั่นต้นเขาจะดึงมาดึงผ่ามามันจะมาตามนะครับ เดี๋ยวจะมือนี้เครื่องปั่นต้นน่าจะมานะครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเครื่องปั่นต้นอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ทั้งหลังที่เครื่องจักรบ่ถึงนะครับ ทั้งหลังพูนที่เห็นเป็นทิวไกลๆนะครับถ้าเครื่องตัดเครื่องตัดตัดบ่ถึงนะครับเราต้องใส่คนฟาดหน่อยหนึ่งครับ นี่ก็คือคนฟาดนะครับมาเบิ่งเครื่องจักรนะครับพอหลังจากที่ล้มต้นแล้วเขาก็จะ แล่นรถเป่าออกมานะครับ ซึ่งปีนี้ต้นเหี่ยวหลายนะครับ ต้นเหี่ยวหลายใบบ่หนานะครับมันก็ เลยบ่ติดนะครับบ่ติดท้องบ่ติดหยังนะครับแล่นง่าย นี่นะครับเบิ่งนะครับปีนี้ ปีนี้เขาหยุดน้ำเร็วนะครับก็เลยเฮ็ดให้ มันบ่ มันบ่สดหลายนะครับ นะครับ คนที่จะเตรียมย้ายรองก็เตรียมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะแล่นออกมาเบาๆนะครับ นะครับก็จะใส่ปั๊มแจ็คนะครับ ซอยง่ายนะครับเหตุการณ์แค่สองคนครับ เครื่องจักร กับคนสองคนเท่านั้นเอง ครับ ปีนี้ตัดง่ายนะครับ ต้นพริกบ่เกินสลิงนะครับ ตัดเสียข้างบนง่ายขาดง่ายนะครับแต่เก่าต้นพริกเกินสลิงนะครับมันจะลู่ไปตามใบมีดเลยนะครับ ตัดง่ายแต่ปีนี้ตัดง่ายนะครับ พริกบ่สูงเกินไปแต่ให้ผลผลิตที่ เยอะนะครับต้นพริกเตี้ยกว่าเก่าแต่ผลผลิต ทอทอเก่านะครับก็ดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเครื่องตัดต้นข้างบน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก เครื่องปั่นต้นนะครับหลังจากที่ เครื่องจักรมาแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปเริ่มต้นเขาปั่นต้นเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ มาเบิ่งนะครับมาเบิ่งเครื่องตัดต้นยามคืน กลางคืนนะครับ คนตัดเข้าไปนะครับคนข้างนอกพันผ่านคนนะครับให้เป็นระเบียบ เพื่อได้เครื่องปั่นต้นมาปั่นนะครับ